เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไปของคุณ ด้วย ALM รถเข็นแคมปิ้ง รถเข็นแข็งแรง ไม่ว่าจะขนสัมภาระไปแคมปิ้ง ปิกนิก หรือจ่ายตลาด รถเข็นพับได้ล้อใหญ่ของเรา จะช่วยให้คุณเคลื่อนย้ายทุกอย่าง ได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบาย รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมสำหรับรุ่น แปด นิ้ว และ สี่ร้อย กิโลกรัมสำหรับรุ่น สิบ นิ้ว พร้อมลุยทุกสถานการณ์ รายละเอียดสินค้า แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะ โครงสร้างแข็งแรงพิเศษ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลกรัมสำหรับรุ่นล้อ สิบ นิ้ว ขนของหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ พับเก็บได้ พกพาสะดวก ออกแบบมาให้พับเก็บได้ง่าย ไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บ และสะดวกต่อการพกพาไปในทุกทริป ล้อใหญ่ เข็นง่าย ลุยได้ทุกพื้นผิว รุ่นล้อ ห้า นิ้ว เหมาะสำหรับพื้นเรียบ รับน้ำหนักได้ สองร้อย กิโลกรัม จุได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร รุ่นล้อออฟโรด แปด นิ้ว ล้อใหญ่ขึ้น เข็นง่ายขึ้น รับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลกรัม จุได้ สองร้อยห้าสิบ ลิตร ลุยทางขรุขระได้ดี รุ่นล้อออฟโรด สิบ นิ้ว ล้อใหญ่สุด แข็งแรงสุด รับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อย กิโลกรัม จุได้ถึง สามร้อย ลิตร พร้อมลุยทุกสภาพพื้นผิว วงเล็บ ล้อ พี วี ซี คุณภาพดีทนทานเหมาะสำหรับทุกการใช้งาน ผ้าออกฟอร์ด หนึ่งพันแปดร้อย ดีหนาพิเศษ เนื้อผ้าเหนียว ทนทาน ถอดซักทำความสะอาดได้ง่าย ระบายอากาศได้ดี มีระบบล็อกล้อ ป้องกันรถเข็นไหลเลื่อนขณะหยุดพัก เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน อเนกประสงค์ เหมาะสำหรับแคมปิ้ง ปิกนิก ช้อปปิ้ง ทำสวน ขนของย้ายบ้าน และกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆ ส่งไวจากกรุงเทพ สินค้าพร้อมส่ง จัดส่งรวดเร็ว ทันใจ เลือกขนาดที่ใช่สำหรับคุณ มินิ ห้า นิ้ว ขนาดกระทัดรัดคล่องตัว ล้อออฟโรด แปด นิ้ว ลุยได้มากขึ้น จุได้มากขึ้น ล้อออฟโรด สิบ นิ้ว แข็งแรงสุด จุเยอะสุด พร้อมลุยทุกที่ ให้การขนสัมภาระของคุณเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย ด้วย ALM รถเข็นแคมปิ้ง รถเข็นพับล้อใหญ่ แข็งแรง ทนทาน จุเยอะ พกพาสะดวก สั่งซื้อเลย
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ